ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณป้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีจ้า
ก็ได้ยินข่าวว่าคุณป้าฝันโตวิกเนาะค่ะ ความฝันของคุณป้าเป็นไปจังไดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังเบิ่งค่ะ
โอ้ยฝันก็บ่เคยฝันฝันแปลกๆฝันว่าอั่นเจ้าของจักไปไสดอกไปอยู่สูงสูงอะเป็นคือจั่งเป็นเฮ็ดฮ้านอยู่คือเขาเฮ็ดฮ้านไว้ในต้นไม้แต่บ่แม่นต้นไม้มันมันบ่มีต้นไม้ไปอยู่ผันแม่นยืนอยู่หมาหลายตัวหลายตัวมายืนแหงนคือสิกระโจนใส่แต่ว่าก็เอาบ่ถึง
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็คิดว่า มันสิกัดแต่มันก็บ่กัด มันก็กระโจนแหงนหน้าแหงนหลังอยู่บัดทีนี้เอมีแมวตัวหนึ่งกระโจนขึ้นได้สูงกว่าเขา กระโจนขึ้นมา กระโจนขึ้นกระนบจั่งซี้
ความความหมายกระโดดแม่นบ่
ค่ะ
แม่น
กระโดดขึ้นนก
กระโดดขึ้น กระโดดขึ้นมาอั่นกระโดดอั่น
สูงกว่าหมา
แมวมันก็มีจั่งซี้เนาะบัดเวลามันกระโดดขึ้นมามันก็นบมือจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งใจเจ้าของว่าแมวมาขอกินก็หาหยังให้กินก็ยืนหันหน้าหันหลังก็ไปไสบ่ได้เพราะว่ามันมันบ่กว้างมันส่ำนี่ล่ะ ยืน
ค่ะ
ก็บ่ได้ให้มันกินดอก
แมวมีจักตัวคะ
แมวมีตัวเดียว แต่ถ้าไต่มีแต่หมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยว่า โอ้ยหูเมื่อขึ้นมาบาดนี้ก็มาคิดว่า คือฝันแบบนี้น้อคือหมาแมวมาขอส่วนบุญบ่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็ส่วนมากก่อนสินอนก็ไหว้หัวบอนเนาะสวดมนต์แล้วก็ไหว้หัวบอนให้นอนหลับฝันดี
ค่ะ
ค่ะ
ให้รักสมรักษาลูกเต้าผู้อยู่ไกลว่าซั่นเดะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดทีนี้ก็ยามมื้อเช้าก็ฟังพระสวดมนต์ทุกเช้า
ค่ะ
ค่ะ
ใส่บาตรทุกมื้อ
ค่ะ
ก็สิคิดไปว่าหมาหรือแมวมาขอส่วนบุญ
ค่ะ
อืม
หรือว่ามาให้เลขบ่ว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
เลขก็สิเลขตัวใดน้อก็เลยมาคิดว่า มือนบเนาะ
นก
ค่ะ
ขึ้นจั่งซี้แม่นบ่คะ
แม่นแม่นกระโจนขึ้นแล้วก็นบจั่งซี้น่ะ
ค่ะ
อืมเพิ่นกระโดดขึ้นแล้วกันเนาะ
เพราะว่ามันกระโจนขาขามือมันก็ต้องขึ้นจั่งซี้เนาะแล้วก็นบจั่งซี้น่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เป็นนบจั่งซี้ก็มือแมวเนาะบ่มันก็บ่คือมือเราล่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยถ้าแม่นตีเป็นเลขย้านแม่นว่า มือก็สอง
สองข้าง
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 ค่ะสองข้าง
ก็ห้าถ้าบ่ว่าห้าห้าก็สิว่าสิบได้นี่
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะก็เลยคิดเอาตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ขึ้นจั่งซี้ก็มานบนะ
ค่ะ
แต่ว่าม่วนนั้นมีมีหมาเบิดมีแมวตัวเดียว
แม่นเห็นแนมลงไปเห็นหมาหมดหมาดำหมาบ่ดำก็เห็นหมด
ค่ะ
ค่ะ
หลายอีหลี
แต่ว่าแมวตัวหนึ่งเอาหนึ่งเข้าก็ได้เนาะ
แมวตัวเดียวก็เป็นหนึ่งค่ะเนาะ
แม่น ก็สิว่าจั่งซั้นก็จั่งว่าว่าสิ
เอาหนึ่งเข้าหนึ่ง หนึ่งห้าห้าบ่ค่ะ
หนึ่งห้าห้าว่าห้าห้ารึสิว่าหนึ่งศูนย์ไปจั่งซี้เด้อ
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่แม่นศูนย์ก็หนึ่งห้าเด้อ
ห้าห้า
ค่ะ
แม่นบ่
เพราะว่าแมวตัวเดียวเนาะ
แม่นรึสิว่าสิบ สิบก็หนึ่งศูนย์ได้
บัดนี้คุณแม่
ค่ะ
ห้าห้านี่มันก็ห้าสองตัวเดะค่ะ มันก็เป็นห้าสองก็ได้เดะ
แม่นนี่ล่ะนี่ล่ะมันถ้าเว้าไปหลายมันก็หลายเนาะก็แล้วแต่
เป็นห้าสองก็ได้
ค่ะ
ว่าท่านผู้ชมสิเอาไปคิดเอาเถาะ
ค่ะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสิพิจารณาเบิ่งเนาะ
เนาะ แม่น
แปลมันก็แปลไปได้หลาย แต่ว่าคุณแม่เพิ่นแปลห้าห้า
จ้า
หนึ่งศูนย์ แล้วก็หนึ่งห้าบ่ค่ะคุณแม่
จ้า จ้า
แต่ว่าในใจคุณป้าน่ะมักจังไรตัวใดเฮียตัวแปรมา
มักนี่มักสิบแหล้ว
มักสิบศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
มักสิบ แม่นหนึ่งศูนย์บ่ออกโดนแล้วเด้อ
หนึ่งศูนย์ ค่ะ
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 พ.ศ.
แมวนั่นจักมาแต่ไสบ่คุณแม่
แม่นมันรู้ว่าเพิ่นอยู่นำเพิ่นอยู่อยู่น่ะของของทางใต้น่ะหมาหลายเนาะเราก็บ่ได้แนมทั่วว่ามีแมวบ่
อยู่เทิงๆอยู่แล้ว
แม่นอันทางอันเราอยู่ทางเทิงแนมลงไปก็เห็นตั้งแต่หมา
ค่ะ
บัดอยู่อยู่เห็นแมวกระโดดขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
กระโดดขึ้นมา กระโดดจั่งซี้ก็นบจั่งซี้นะ
กระโดดขึ้นมาจากทางใต้ขึ้นสู่เทิงๆ
แม่นหัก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 บ่ได้ขึ้นไปง้อยอยู่นำข้อยเดะ
โอ
เออ้บ่ได้ขึ้นไปอยู่นำกระโดดบ่ถึงนะกระโดดจั่งซี้ก็นบจั่งซี้นะคือเพิ่นน่ะอยู่เทิงหมาเดะอยู่เหนือหมาสูงกว่าหมา
โอ้ แบบว่ากระโดดขึ้นนบจั่งซี้แล้วก็ลอยอยู่ในอากาศบ่
แม่น แม่นนั่นล่ะ
บ่บ่ได้อยู่เทิงเทิง
อันในในเราเห็นนั่นกระโดดขึ้นแล้วนบอยู่จั่งซี้เราเห็นนั่นน่ะ
โอ้ ลอยแบบว่าค้างอยู่ให้คุณแม่เห็นเลย
อ่า แม่นแม่นค้างอยู่อันกระโดดของของกระโดดจั่งซี้เนาะแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
กระโดดขึ้นแล้วก็นบจั่งซี้น่ะอันเราเห็นก็เห็นอยู่จั่งซี้น่ะ
กระโดดเอามือโอ้ ค่ะ ก็ค้างอยู่จั่งซั้นให้เราเห็น
ก็ แม่น ก็ก็จั่งมาคิดว่า โอ้ยจักมันบ่มีหยังให้กินดอกอยู่เทิงจักสิหาหยังให้หันพู้นหันพี้หันหาแนวให้แมวกิน ว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันมาขอ
ค่ะ
ค่ะ
นบมือขอกินว่าซั้นเดะเพิ่นว่า
นบมือขอกินในความฝันน่ะ
ในความใน
ใน
ใน
เจ้าของหูเมื่อ
ใจ
เจ้าของคิดโอ
ขึ้นมาหูเมื่อขึ้นมาโอ้ในความฝัน
้ ค่ะ
บัดทีนี้หูเมื่อขึ้นมาก็เลยว่าหมาแมวมาขอส่วนบุญบ่ว่าเจ้าของมักใส่บาตรเลยอยากได้บุญนำบ่จั่งซี้
อืม ค่ะ อื
ก็เลยมาคิดว่ารึว่ามาบอกเลขบ่บอกเลขก็ว่ามือสองข้างมาใส่กันมันก็เป็นสิบเนาะ
ม ค่ะ
ก็สิว่าถ้าแยกขึ้นจั่งซี้มันก็เป็นห้าเดะนี่ก็ห้านี่ก็ห้า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นห้าห้าก็ได้เนาะคุณ
แม่น
แต่ว่า
แม่เนาะ
ก็แปลกเนาะเพราะว่าหมู่นั้นมีแต่หมา แมวมี
ค่ะ
แม่น
ตัวหนึ่ง
แมวมีตัวเดียว
บ้านนี้ก็กระโดดนุบเหนือหมา
เออ
ลอยค้างอากาศอยู่
แม่นลอยขึ้นมาเหนือหมาน่ะหมาอยู่ทางใต้เพิ่นเพิ่นขึ้นมาอยู่คือจั่งเขาเต็มอยู่ทางใต้เพิ่นขึ้นมาสูงกว่าเขาน่ะ
ลอย
อืม
โดดขึ้นมาก็นบเลยจั่งซี้น่ะ
ค่ะ
ลอยในอากาศแบบบ่มีหยังจัง
แม่น แม่น
ก็แปลกอยู่
นี่ล่ะจังว่าบ่เคยฝันจั่งซี้คือฝันมาได้จั่งซี้เนาะก็เลยมาคิดว่า
ค่ะ
แมวหมามาขอส่วนบุญบ่
ค่ะ
ว่า
แต่ว่าเลขที่คุณแม่มักๆนั่นก็คือหนึ่งศูนย์ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ามักหนึ่งศูนย์กับห้าห้าลองเบิ่งจ้า
ห้าห้า หนึ่งศูนย์ห้าห้าหรือท่านผู้ชมทางบ้านอยากเอาห้าสองก็เอาห้าสองได้เนาะคุณแม่เนาะ
แม่นสองห้าศูนย์ก็ได้หรือสองหนึ่งศูนย์ก็ว่าไปน้อ
ก็แล้วแต่ ค่ะ แล้วแต่สิจับใส่เนาะ
อันแล้วแต่สิจับใส่เถาะ
ค่ะหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านอยากแปลอยากตีเป็นแนวอื่นก็แบ่งปันมาได้ใต้คลิปเนาะคุณแม่เนาะเพื่อแบ่งปันแนวทางค่ะท่านผู้ชม
จ้า จ้าจ้า
ค่ะ ความฝันของคุณแม่ก็มีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
จ้า
ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคๆหมานๆกับความฝันของคุณแม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝันมาให้ตัวดีตัวดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่น้อยเนาะค่ะเนาะหนึ่งศูนย์ห้าห้าห้าสองค่ะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะแม่น้อยเพิ่นฝันเห็นแมวเนาะค่ะเนาะแมวเต้นกระโดดขึ้นพนมมือขึ้นเป็นคือจั่งเฮาไหว้นี่นะท่านผู้ชมแล้วก็ลอยอยู่กลางอากาศค่ะเพิ่นก็เลยเป็นตีโตตีเป็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะให้หนึ่งศูนย์แล้วก็ห้าห้าห้าสองค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลข แล้วก็แนวทางของแม่น้อยค่ะที่เพิ่นมีเรื่องราวความฝันมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะประจำงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะก็ท่านผู้ชมท่านใดยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อในเด้อค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ